ไปดูนะครับว่าผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยเขามีเรื่องตลบตะแลงผู้หญิงยังไงกันบ้างนะครับ ไปชมครับ
ช่วงเจ้าบทบาท ช่วงนี้เราขอเสนอวิธีชิ่งหญิงของผู้ชายเจ้าชู้ที่คิดว่าตัวเองนี้ฉลาดสุดๆ เรามาดูวิธีที่หนึ่ง
อย่าไปนึกเสียใจเลย
เอาเมื่อกี้เสียใจเลย
เพราะว่า ชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
เก่ง
กูได้ใช้มัน
ทีหลังอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงแบบนั้นอีกนะ
โมเหลือเชื่อ
เอาประเด็นนี้เนี่ยย่อเอาแบบย่อๆเลยวะ
ช่วงเวลาที่เราคบกันอยู่ด้วยกัน
ยังไงวะ
เราได้ทำมันได้เต็ม
กูยังงงๆกับที่มึงพูด
ทำอะไรวะ
ไปขัดมันให้มันพูดไป
เดี๋ยวให้มันพูดความจริงก่อน
แฟนกลัวน้อยหนุ่ยยึดเป็นเด้อ ไอ้ตาจิ๊บเหี้ย
คืออาการอกหักของคนเรานะครับสมัยนี้ มันเปรียบเสมือนว่ามันมีชีวิตว่า ไม่สดใส อยากจะหลับอยากจะนอน ซึ่งเกิดกับเพื่อนของผม ซึ่งคนคนนี้ว่า เขาอาการอกหักตั้งแต่เริ่มต้นครับ คือเราเรียกอย่างว่า เราสามารถเรียกอีกคืออย่างคือว่าเขาเป็นลม เราจะมาปฐมพยาบาลเบื้องต้น วิธีอื่นคือเราต้องรู้เบื้องต้นว่าปฐมพยาบาลคือแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นี่คือสามารถทำให้เพื่อนเป็นลมอยู่
ครับ
คือสามารถทำให้เพื่อนหายจากเป็นลมได้ก่อนอื่นครับเราเอาสำลีถ้าไม่มีสำลีเช็ดชู่เอาเช็ดชู่แทนได้เราก็เอา
แอลกอฮอล์ไม่มี
ผสมปุ๊บ
เพื่อนถือหน่อย
พอผสมปุ๊บนะครับ คือเนี่ย
อย่าให้มัน
เพื่อนเป็นลมอยู่ เพื่อนเป็นลมอยู่ครับ
เดี๋ยวขามันจะดีใส่หน้าผมครับ
เพื่อนฟื้นเลยเหรอ คือตอนนี้เขาจะฟื้นทางในเขาจะตื่นแล้ว
เขาเบาอยู่
เอาแล้วครับคือจะเพิ่มทำให้การหลับสบายขึ้นคือเราช่วยไม่ได้ช่วยฟื้นเราช่วยให้หลับสบายขึ้น
เราสร้างฝันให้เพื่อน
สร้าง
แม่งด่าลูกมันด่า
กูไม่ได้ด่ามึงคนเดียว เพื่อนมึงก็เหี้ยด้วย
เราต้องเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เราต้องปิดตาให้ก่อน
คือถ้าอย่างนี้ ถ้าเราทำปุ๊บไม่ฟื้นอย่างเงี้ย คือแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย มันมีข้อดีอย่างหนึ่งแอลกอฮอล์ที่ใช้อย่างนี้ครับ มันสามารถกินได้ อันเนี้ยมันมีข้อดีอย่างกินได้ คือทำจมูกเราไม่ฟื้น เราก็ทำอย่างนี้นะครับ
ก็ตอนนี้ครับ
โอเค
โกนด้วย
ข้าวปากมันก็หา
ถ้าสมมติว่ารถเบาเพลงนี้โกนด้วย หายใจไม่ออกเอ้ยเชียเดี๋ยวมัน
ข้างนี้มันดูได้เหรอ
หลับสบายเลยเห็นไหม
LM โกนครับ
ดังอย่างวะ อะไรเนี่ย
เต้นไม่หน่อย พรุ่งนี้ก็เอาเข้า
ครับ และนี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ตัวอย่างของพวกที่ชอบเมาแล้วครับ
Good evening, ladies and gentlemen. Drag queens, take your mark. The dance floor is now open.
หมดแล้วเปลือง
ช้างยิ้มมีรูตูดตัน
ดมอ่ะ ว้าย ไอ้รถไปหาเลย
เพื่อนไปสบายแล้วครับ
ไอ้รถกลับไปมึงลบด้วยนะเว้ย สัมภาษณ์หน่อยครับคุณรู้สึกยังไงครับการดูดบุหรี่ครั้งนี้
ไม่ดีครับ
แล้วคุณทำทำไมครับ
รู้ ผมไม่ดูด
แต่มันห้ามไม่ได้ใช่ไหมครับ เข้าครับ
ผมจะเลิกครับเข้าภาษาเนี่ยครับ
แต่ชอบหม้อไปด้วยครับ
กูอะรักพลอยคนเดียวเว้ย
โอ้ยมันแล้วหม้อตายเชื่อมันเนี่ย
นอกใจบ้างมันนิดนิด
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ย